ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับนายเอลเลอร์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้จะมาเปิด gacha กันนะฮะ โอเคดูกันหน่อยนะว่าอาจจะแบบโอเคฮะวันนี้จะมาเปิด gacha นะฮะ30เพชรนะฮะหลังจากที่ผมไม่เปิด gacha นะนานแล้ว โอเคนะฮะ ก็ผมได้ยินเพื่อนที่โรงเรียนบอกว่า เปิด gacha 150เพชรมันได้แต่ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้แต่ตัว5ดาว วันนี้เราจะมาเปิด30เพชรกันนะฮะ เห็นเพื่อนบอกว่าเปิด30เพชรจะได้ตัว6ดาว7ดาว นะฮะมากขึ้นนะฮะโอเค โอเคฮะไปเลย ไป ลดเหลือ4เม็ดเลยกู ผมไม่ปิดตานะจะจ้องดู จ้องตานี่จ้องมองเลย ได้ yellow ฮะ ผมว่านะ มันไม่เกี่ยวไอ้ gacha เลยอะมันเกี่ยวที่ดวงนะฮะใครดวงไม่ดีนะ ได้แต่ตัวไม่ดีนะ ใครดวงดีก็จะได้ตัว6ดาว7ดาวไป โอเค มาดูกันนะล่าสุด เนี่ยได้ yellow เยลโล่ ดูกันอัปเกรดดิ อะไรต้องใช้อะไรโอ้ โห ไปตายดีกว่า ของยังไม่ครบเลย โอเคฮะ ของฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรฮะแค่มาเปิด gacha 30เพชรนะฮะ โอเคครับแต่วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะไว้คลิปหน้าจะมา เปิด gacha หรือว่าจะมาเล่น stage อะไรต่างๆนะฮะก็ติดตามชมกันได้ฮะ และอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกด Subscribe แล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ คอมเมนต์มาว่าผมต้องทำยังไงฮะถึงจะได้ gacha ดีๆนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับฝันดีนะครับ